เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยมีหายนะเกิดขึ้นกับชีวิตผม
เอาละค่ะ ส่วนคนที่ปู้จะท้าเป็นคนต่อไปนะคะ นูเนีย และก็พี่ไอโตะนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ ผมถูกน้องลาปิเน่ท้าให้ร้องเพลงที่ขึ้นต้นด้วยนอหนู ตอนแรกผมนึกไม่ออกว่าจะร้องเพลงอะไรดี แต่น้องก็แนะนำว่า น้ำตาขาเบ้าไงคะพี่ไอโตะ ทีแรกเนี่ยผมกะจะร้องน้ำตาขาเบ้าให้แล้วนะ แต่ว่า
น้ำตาขาเบ้า
ผมถูกแย่งไปแล้ว ผมคิดอยู่นานเลยว่าจะร้องเพลงอะไรดี จนในที่สุดก็ผ่านมาหลายวัน ผมคิดออกแล้วครับ เอาแล้วนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ คิดว่าผมจะร้องจริงๆเหรอ ไม่มีวัน บาย นักรบเด่นเป็นฮีโร่ชื่อคูแก